แก่ เอ๊ะ AOA
AOA
Good Luck
อ่ะ เปิดสิมึง
คือวงเนี้ยชอบน้องคนหนึ่งแม่งน่ารักมาก
อืม
แต่ไม่รู้จักชื่อที่ไปออก Running Man บ่อยๆ
เพลงอะไรดังๆนะ AOA เนี่ย
ตื้อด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 ื้อกับสปุนสปุน
อะไรสปูนวะ
แมวแมวเอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้
ไม่รู้จักอ่ะ miniskirt กูยังไม่แน่ใจเลยว่ากูเคยฟังเปล่าแต่น่าจะเคย
เอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตื้อดื้อดื้อดื้อนี่
AOA ไม่ใช่ที่ใส่ชุดแดงเหรอวะ
ขอ งเขาอะ
ใส่ชุดแดงๆแล้วก็มีอะไรขนนกตัวเนี้ยไม่ใช่เหรออันนั้น AOA ปะ
ไม่ใช่
ที่มันเต้นอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นมัน
แล้วมันก็ลูดขา
เฮ้ยนั่นมัน ไม่ใช่กูนี่
อ้าว
expert girlgroup
อ้าว
อันนั้นคือใครวะ
ขนาดมึงเอ็กเปิดนะเนี่ย อืม
จำไม่ได้อะแต่ว่าไม่ใช่ดิ อันนั้นมันมี
AOA
ชื่ออะไรวะมินอะ
AOA ที่มันนักมีหลายคนปะ แล้วก็มีแรปเปอร์ที่ผมสั้น
ใช่
อ๋องั้นกูก็
แล้วมีป้าคนหนึ่งชื่อ choa แต่ว่ากูไม่ได้ชอบคนนั้นหรอก
อ่า
ชอบอีกคนหนึ่ง OS ไลน์ดีมากเดี๋ยว
นี่เพลง
ไป
Good Luck นะคะ
เหมือนไทย
คอนเซปต์
โฆษณาสไป
summer ใช่ปะ โอ้โหมีความ
เนี่ยชอบคนเนี้ยเมื่อกี้
อ๋อนี่เป็นแรปเปอร์
เหมือนถ่ายที่ไทยเลยอ่ะ มีความเหมือน
โอ้หน้าเหมือนกันไปหมด
มีความเหมือนประเทศไทยมาก เนี่ยมะพร้าวกับดอกกล้วยไม้กูว่าใช่
ใช่ละมั้งไม่ใช่หรอกกูว่าฮาวายมั้ง
เฮ้ยแต่ทะเลแบบนี้มันน่าจะบ้าน
นี่ banana boat ที่ไทยเหรอ
เรา ไม่รู้อ่ะไม่กล้าออกตัวมากเดี๋ยวแม่งไม่ใช่เด้อเลยกู lifeguard เนี่ยถ้าคนเนี้ย
ใครเป็นใครบ้าง
เนี่ย โอ้
โอ้โห
ไม่รู้จักเลย
มาเต็ม พกมาเต็ม อุ้ยเมื่อกี้หุ่นดีมาก
โอ้สนุกดี ชุดสวยดี วีโก้ใช่ไหม นี่พยายามจะให้เป็นประเทศไทยมากเลยนะ
ไม่ใช่ คนนี้สวยอ่ะ
ใช่ไหม
ใครวะ
ไม่รู้แต่ชอบจำชื่อไม่ได้อ่ะ
หน้าสวยสุดแล้ว
หุ่นดีด้วย โอ้ เนี่ยเขา ชื่ออะไรอ่ะ จำชื่อคนเนี้ยได้ผมทองเพราะว่าชื่อนางแปลก choa เนี่ย
กล้องก็จับแต่นานะครับ
น่ารักจังเลยเนี่ยว่าเมืองไทย
อืม ไม่ใช่หรอก
ต่างประเทศจะไม่สร้างอาคารริมทะเลเว้ยเขารักษาสิ่งแวดล้อมแต่บ้านเราอ่ะจะมีมุมเมื่อกี้กูว่า
เนาะ
เดี๋ยวแม่งไม่ใช่
แต่ไม่ใช่นี่หานะ วิเคราะห์ซะอย่างดี อยากดูไอเนี่ยวง Secret อะ ที่มัน
แล้วมาพูดอะไรกับ MV AOA วะเฮ้ย
<laughs> ไม่รู้เห็นนมเหมือนกัน
โอ๊ยกูทำไงก็ไม่มีนมไงหมุนไปไปได้ โอ้ยชุดแดงดีงานดี โอ้
โอ้ย
นี่ชุดแดงดีอ่ะโอ้โหชุดแดงหมดเลยกู
โฆษณารถด้วย
นี่ไง
ไทยจริงๆด้วยว่ะ
กูเก่งเห็นปะแต่สรุปว่า
มีเสา ไฟฟ้าโง่ๆอย่างเงี้ยไทยแน่ๆเออ
ถ่ายไทยแค่ซีนเมื่อกี้แหละอีทะเลไม่ใช่อย่างงี้ป่าวะ
อันนี้น่าจะเกาหลี ปะ
เหมือนแมวเลย
เซ็งขึ้นจมูก โอ้ยคนโอ้ยดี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  โอ้ ไทยแน่นอน มีการแน่นอนด้วยนะกูว่า location เดียวกับ MV หวายเว้ยเคยดูปะ
ไม่เคยอะ เนี่ยคนนี้ดีอะโอ
MV location เดียว
้ ที่กูโอ้ไปกี่รอบเนี่ย
อืม เอว
คนนี้โอ้
เอ้า
คนนี้ต้องเป็นหน้าตาของวงแน่เลยอะ
จบแบบนั้น
โดนถ่ายเยอะมาก Friday or It เถอะ
นางเป็นกาด และซึ่งไม่มีใครตายอยู่ในน้ำ
กูแบบ
โอ้โหโฆษณารถมาก
กับสไปซ์อยากออกไปกินสไปซ์ตอนนี้เลย
อืม
นอกจากโอ้ตอนน้องคนนั้นออกมาแล้วก็ ไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่รู้เลยว่า MV มันเกี่ยวกับอะไรวะ
ใช่เพราะเราโฟกัสที่ แม่นางคนนั้นคนเดียว
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
งานดีอ่ะ
อืม
แล้วโอ้
ดี
แต่ว่าหน้าน้องคือหุ่นน้องเอ็กเซ็กซี่ไง
มึงรู้ได้ไงว่าเขาเป็นน้อง
เราแก่กันแล้วจริงๆเออหลายวงเป็นน้องเราไปหมด
เอาเหรอเราแก่เหรอ เขาอาจ จะน้องเขาอาจจะแก่ก็ได้นะวงเนี้ยดูจากหน้า
คนเมื่อกี้ไม่รู้สึกอย่างนั้นอะเมื่อกี้ดูแบบ
คนนั้นเหรอ คนนั้นไม่ได้อาจจะเป็นถ้ามีอีหลิวอยู่มันจะรู้เว้ย มันจะรู้ว่าคนนั้นอาจจะเป็นหน้าตาของวง
โอ้ยแต่น่ารักมากอะดูแบบ
ใช่ไหม
ใสๆแต่ว่า
ใช่ดิ
ดูเซ็กซี่ เดี๋ยวจะไปตามหา
อยากดู Secret อยากดู
แล้ว
Secret
ก็จะเป็นเมนอีกคนหนึ่ง
อยากดู Secret
แฟนคลับ AOA จะตบมึงแหละ
AOA
แต่
ที่ดูในฐานะไม่ใช่แฟนคลับวงอะไรทั้งสิ้น
ผมไม่รู้จักเหมือนกัน
ไม่รู้จักไม่รู้จัก MV สวยดี MV สวยน่าจะถ่ายที่ไทย
จำได้ว่าเขาไปออก Running Man แล้วก็ก็จำ
คนไหน
คนที่กูชอบอะแต่ก็จำชื่อเขาไม่ได้
แสดงว่ามันหน้าตาของวงแล้วแหละ
นะ
เออ
น่ารักน่ารักน่ารักดี
อืม
Secret เพลงใหม่เหรอหรืออะไร Secret
ที่คนนั้นมาคนเดียวออกคนเดียวอ่ะ ที่นมใหญ่สุดอ่ะ
อ่า เรารู้แต่เราจำชื่อไม่ได้
เออ เออไม่รู้เออจำชื่อไม่ได้เหมือนกันเออที่เต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ที่ โอเคไป